คือ
คุณปิ๋ม
ปิ๋มเนี่ยเขาทำงานทางด้าน เชื่อมโยงกับองค์กรเอกชนข้างนอก แล้วพวกเราเนี่ยไปทำงานที่ค่ายโสดาโพธิสัตว์มา เมื่อวันนี้คุยกับอากล้าตายแล้วบอกโอ้ทางนู้นน่ะเขามาถ่ายทอดประสบการณ์เยอะเลยเลยบอกชวนปิ๋มชวนท่านกล้าตายเนี่ยเข้ามาเล่าให้พวกเราฟังหน่อยว่าเขาถ่ายทอดยังไงบ้างแล้วพวกเราช่วยซักนะครับ ปิ๋ม ว่าเลยนะครับ
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะปิ๋มฟ้าเสรีนะคะจากไร่นาไฟเอ็นดูค่ะ การเชื่อมโยงกับSCG คือจะเห็นได้ว่าปิ๋มเนี่ยเชื่อมโยงกับงาน SCG จริงๆอ่ะ SCG เนี่ย มันจะมีภาคส่วนหนึ่ง ก็คือการชุมชนสัมพันธ์นะคะเขาจะมีงบประมาณส่วนหนึ่งในการที่จะ ดูแลคนในพื้นที่ล้อมรอบของบริษัท SCG ประเด็นนี้ปิ๋มเคยพูดมาก่อนแล้วนะคะแต่ว่า ปี แต่นั่นน่ะเป็นรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 แต่พอขึ้นมายกระดับมาเป็นรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ค่ะโครงการ SCG สัมพันธ์เนี่ยก็ยกระดับขึ้นมาไม่ได้สัมพันธ์เฉพาะ ใกล้เคียงกับคนที่อยู่ในพื้นที่ของบริษัทเท่านั้นแต่มองเห็นว่า งบของ SCG ในส่วนตรงนี้ค่ะสามารถที่จะเชื่อมโยงสัมพันธ์ กลุ่มคนที่อยู่ได้ทั่วประเทศ เพื่อให้เขาลืมตาอ้าปากขึ้นได้หรือว่าให้เขามีความเข้มแข็งขึ้นได้ เนี่ยค่ะมันก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่
อืม
SCG ทำไม ไม่มีบริษัทที่ อุบลแต่ทำไมมาลงพื้นที่ของไร่นาไฟเอ็นดูได้
อืม
ค่ะสาเหตุนี้เขาก็ยก กฎเกณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง นี่ พื้นที่ของไร่นาไฟเอ็นดูเนี่ยมันเป็นโครงการเชื่อมต่อค่ะก่อนหน้านี้ไร่นาไฟเอ็นดูเนี่ยอยู่ที่โครงการ พลังปัญญาซึ่งโครงการพลังปัญญาเป็นโครงการสุดท้ายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ซึ่งวางระบบไว้ว่าจะต้องสอนคนในเรื่องของหลักความคิด คือฐานก่อนให้คนน่ะรอดเอาตัวรอดให้ได้ก่อนในการพึ่งพาตัวเองตนเป็นที่พึ่งของตนให้ได้ อันเนี้ยเป็นระบบรากหญ้าที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยแทรกเข้ามาในเรื่องของจิตวิญญาณ ของประชาชน
อืม
ค่ะทีเนี้ยโครงการเนี้ยไปได้ดีมากเลยค่ะ ปิ่มจะเล่าย้อนหลังไปตั้งแต่ปิ่มเข้าโครงการใหม่ๆโครงการเนี้ยเขาใช้หลักการคิดว่าเปลี่ยนวิธีคิดพลิกชีวิตด้วยปัญญา ซึ่งเราต้องเปลี่ยนระบบความคิดของเราใหม่ไม่ใช่ว่าอยู่ในกรอบเราต้องรู้จักออกมานอกกรอบเพื่อที่จะดูว่าโลกมันมีอะไรบ้าง ทีเนี้ยปิ่มเข้าโครงการเนี้ยได้เนื่องจากว่าปิ่มเบื่อหน่าย โครงการของราชการ ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ทำเกี่ยวกับข้าวไรซ์เบอร์รี่เวลาเชื่อมโยงโครงการราชการเนี่ยราชการชอบทำงานแบบผักชีโรยหน้า ผู้ประกอบการจะอยู่ได้ไม่อยู่ได้เรื่องของคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอปิ๋มสมัครเข้าโครงการพลังปัญญาเนี่ย ในจำนวน500คนเนี่ย ปิ๋มอยู่หนึ่งในนั้นทั่วประเทศ แล้วสามารถโดนคัดขึ้นมาเป็นหนึ่งใน4พื้นที่ที่ต้องเป็นต้นแบบ ของภาคอีสาน ค่ะ คือเขาจะมีต้นแบบอยู่ภาคใต้ทุ่งสงนะคะแล้วก็มีเชียงราย
อืม
แล้วก็อุดรแล้วก็อุบลราชธานี ค่ะมี4พื้นที่แล้วอุบลราชธานีเราก็ได้รับคัดเลือกขึ้นไปไร่นาไฟเอ็นดูได้รับคัดเลือกขึ้นไปเนื่องจากไร่นาไฟเอ็นดูเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเอง ภายในเวลา2ปี ค่ะจากการที่เราโดนผลกระทบน้ำท่วม น้ำท่วมแล้วเราไม่มีข้าวขายแล้วเราเอาตัวรอดไม่ได้แต่เราใช้หลักการของพลังปัญญาเนี่ยพลิกวิกฤตนั้นกลายเป็นโอกาสขึ้นมาได้โดยที่เราเห็นคุณค่าสิ่งที่อยู่รอบข้างแล้วก็สามารถนำมาแปรรูปแล้วก็พึ่งพาตัวเองขึ้นมาได้ สามารถ ไม่ใช่ว่ารอดแค่ตัวเราแต่ว่าชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับเราเขาก็เข้มแข็งแล้วก็รอดไปกับเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นต้นแบบ ที่สามารถพังงาดตัวขึ้นมาได้แล้ว SCG ก็มองเห็นว่าเป็นจุดหนึ่งที่จะต้องมาเชื่อมโยงและขยายต่อ ขยายผลต่อนะคะจากการที่ พอขึ้นมาเป็นต้นแบบค่ะเขาก็มองว่ามันน่าจะเป็นพื้นที่ที่ขยายต่อได้โดย SCG ก็มีโครงการเข้ามาหาเราอีกก็เขาเรียกว่าโครงการชุมชนเข้มแข็ง โดย SCG ให้งบประมาณลงมาแล้วก็ให้เราคัดเลือกบุคคลในชุมชนค่ะ ว่าเราต้องการ เราเชื่อมโยงกับใครได้บ้างแล้วก็ใครที่อยากจะพัฒนาตัวเองแล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้กับพื้นที่ ตนเป็นที่พึ่งของตนแล้วก็ขยายความเข้มแข็งต่อเนื่องไปเป็นโดมิโนอะค่ะต่อไปได้เนี่ยค่ะแล้วก็ให้มาเรียนกับเราในพื้นที่โดยSCG ก็จะมีวิทยากรพิเศษนะคะซึ่งวิทยากรพิเศษท่านนี้แบบ ท่านค่อนข้างที่จะเก่งแล้วก็เป็นอาจารย์เป็นผู้บริหารโครงการพลังปัญญามาก่อนอ๋อลืมบอกไปว่าโครงการพลังปัญญาเนี่ยเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยท่านทรงสวรรคตโครงการพลังปัญญา โครงการพลังปัญญาเนี่ยก็ปิดตัวเข้าไปด้วย โดนยุบอะค่ะเพราะว่าโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 6,000 กว่าโครงการเนี่ยโดนยุบไป เกินครึ่งอะค่ะ
อืม
นะคะรวมทั้งมูลนิธิมั่นพัฒนาด้วย มูลนิธิมั่นพัฒนาก็ปิดตัวลง ทีนี้โครงการพลังปัญญาเนี่ยเป็นโครงการของมูลนิธิมั่นพัฒนาที่ต่อยอดไป SCG ในเรื่องนี้ร่วมมือกันทำ ค่ะแต่พอโครงการจบลง ทาง SCG หรือว่าทางมูลนิธิมั่นพัฒนาแม้จบตัวลงแต่ว่าก็ยัง เหมือนกับ เห็นความเคลื่อนไหวของพลังปัญญาที่สอนมาแล้วก็ที่เชื่อมโยงกันมาแล้วเนี่ยเห็นความเข้มแข็งรากฐานของชุมชนแล้วเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าโครงการนี้น่าจะเดินไปต่อ ค่ะเรื่องนี้ก็เลยก้าวไปสู่ ท่านรององคมนตรี ท่านหนึ่งค่ะ ก็ท่านก็ดูแลอยู่แล้วก็ทำการเอาทูลเกล้าขึ้นถวาย ค่ะว่าโครงการนี้มันจะต้องเชื่อมโยงต่อไปแต่ทีนี้ด้วยสถานการณ์ของ3 นิ้ว ด้วยสถานการณ์ของบ้านเมืองค่ะฉะนั้นโครงการนี้จะต้องเป็นโครงการที่ไม่สามารถที่จะ เปิดเผยว่าจะต้องเป็นโครงการหลักของโครงการหลักในการที่ท่านจะมา พัฒนาศักยภาพของคน ลงมาถึงในเรื่องของจิตวิญญาณการพึ่งพาตัวเองอะไรอย่างนี้ค่ะ อย่างถ่องแท้เนี่ยมันจะไม่ได้เพราะว่ามันจะเป็นการทำงานลำบาก ค่ะก็เลยโยนมาที่ SCG สัมพันธ์ ค่ะก็เลยโยนโครงการนี้มาที่ SCG สัมพันธ์แต่ว่าท่านองคมนตรีทั้งสอง คนเนี่ยท่านดร.สุเมธ นะคะอะไรก็อีกท่านหนึ่ง ท่านก็ยังดูแลอยู่โดยให้เชื่อมโยงกับโครงการป่ารักน้ำ โครงการกับป่ารักน้ำของ SCG ค่ะซึ่งก็จะเป็นโครงการที่ต่อยอดป่ารักน้ำอีกทีหนึ่งก็คือว่าเมื่อคุณมีน้ำแล้วคุณทำอะไรได้อีกอย่างนี้ค่ะต่อยอดได้ด้วยอะไร ก็มาต่อยอดด้วยการหลักการคิดการเห็นคุณค่าสิ่งที่มีอยู่รอบข้างเพื่อมาสร้างเป็นมูลค่าให้กับชุมชนแล้วก็ให้ชุมชนเนี่ยเข้มแข็งขึ้นมาได้โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นตัวนำร่อง ค่ะเพราะฉะนั้นคนที่เรียน
อืม
ปรัชญาในด้านนี้ก็จะต้องพร้อมในด้านการปรับเปลี่ยนระบบความคิดใหม่ ค่ะซึ่งหลักการสอนทั้งหมดก็คือ ศาสตร์พระราชานั่นเองศาสตร์พระราชาแล้วก็มีศาสตร์สากลเป็นตัวร่วมแล้วก็ศาสตร์ปราชญ์ชาวบ้านสามศาสตร์ก็รวมมิตรกัน เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนตั้งแต่เริ่มต้น
โอเคปิม ปิมได้ปิมได้พอสมควรละเรื่องเนื้อหานะแต่นี้อยากจะฟังเรื่องเทคนิคว่า
ค่ะ
เออเขาสอนยังไงสมมุติถ้าเป็นกลุ่มเรานะเราจะสอนศีลห้าเราอ้างบาลีอ้างพระไตรปิฎกอะไรอย่างนี้ไปนะ เดี๋ยวปิ๋มคิดนิดหนึ่ง
อ๋อ
มีสองประเด็นนะ
ค่ะ
หนึ่งเขาสอนยังไงสอดแทรกให้คนเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองไปมีศีลห้าเพราะว่าของเราเนี่ยต้องการดูแนว
ค่ะ
SCG มากเลยว่าพวกเราเนี่ย ก็ไม่ได้โกนหัวห่มจีวรด้วยใช่ไหมเราควรจะเรียนรู้จากคนอื่นว่าเขาสอดแทรกให้คนอื่นเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ให้อยากจะมีศีลโดยที่ไม่ต้องพูดเรื่องศีลห้าทำยังไงประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งคือ ปิ๋มคัดคนมายังไงอ่ะซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นประเด็นที่เราจะรุกคืบขึ้นไปจัดค่ายโสดาโพธิสัตว์ในอนาคตว่าเอ๊ะเราจะไปหาคนที่ไหนปิ๋มเป็นใครมาจากไหนไปหาใครมาให้เขาอบรมได้ยังไงสองประเด็นเนี้ยช่วยพูดแบบชัดเจนหน่อยนะ
ประเด็นแรกก็คือประเด็นแรกที่ถามนะคะ ก็คือว่าเขาใช้หลักการคิดหลักการสอนยังไงเพื่อพัฒนาคน หลักการคิดหลักการสอนของเขาก็คือนำเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมา
อืม
เพราะว่าเขายืนอยู่คุณสิ่งที่คุณจะต้องได้เรียนเนี่ยคือศาสตร์พระราชาศาสตร์สากลและปราชญ์ชาวบ้านถูกไหมคะปราชญ์ชาวบ้านก็คือ หลักความคิดมันมีอยู่กันทุกคนอยู่แล้วศาสตร์สากลก็คือไม่ว่าคุณจะผลิตอะไรขึ้นมาเนี่ยคุณก็จะต้องเอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาเป็นมีส่วนร่วมในการพัฒนา มันจะก้าวไปได้เร็ว แต่สิ่งที่ยั่งยืนมากที่สุดที่จะทำให้คุณยั่งยืนแล้วก็พังงาดขึ้นมาได้ แล้วก็ทำให้ชุมชนเข้มแข็งได้จริงจังเนี่ยก็คือคุณต้องใช้หลักของศาสตร์เศรษฐกิจพอเพียงศาสตร์พระราชา หนึ่งคุณต้องมีเหตุและผลสอง คุณจะต้อง รู้จักประมาณตน ไอ้แค่สามตัวไอ้แค่สองตัวเนี้ยก็ถ้าเรียนในเชิงลึกเนี่ยก็คือยื่นเดินเข้าไปถึงสิ่งห้าแล้วค่ะ แล้วมันก็จะกลายเป็นภูมิคุ้มกันให้กับเราโดยอัตโนมัติ เพราะว่ามันจะมีสองตัวที่ควบคู่อยู่ก็คือคุณธรรม เป็นตัวคุณธรรมเนี่ยเป็นตัวนำมันจะต้องเป็นตัวนำมันต้องเป็นตัวกำกับ
อืม อืม
ทุกการตัดสินใจของคุณมันต้องอยู่ในกรอบของคุณธรรม คุณถึงจะไปต่อได้ ค่ะ แล้วก็หลักการคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือหลักคำสอนของศาสนานั่นเอง
อืม
แต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าเป็นหลักคำสอนศาสนา แต่เป็นหลักคำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็คือแบบว่าชาวบ้านเวลาทำอะไรอ่ะชอบทำตามความรู้สึก แต่จริงๆแล้วใช้ตามความรู้สึกตามหัวใจ ถูกไหมคะ เวลาเรา เขาจะมีหลักวิทยาศาสตร์มาให้เราดูอะค่ะ มันจะมีหลักวิทยาศาสตร์อยู่ว่า สมมติว่าเขาชี้ไปสีเขียวอย่างเงี้ย แต่ตัวหนังสือมันเป็นสีขาวอะเขาถามว่าสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาเขียนว่าสีขาว แต่ตัวหนังสือมันเป็นสีเขียว เขาจะชี้ถามให้เราเป็นสีอะไร แต่ความรู้สึกของเราเขาจะบอกว่ามันเป็นสีขาว มันไม่ใช่สีเขียว ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นหลักการของเขาก็คือบอกว่า คุณต้องเรียบเรียงระบบความคิดของคุณใหม่ คุณอย่า เอาจิต คุณอย่าเอาตัว ความชอบความใจอ่ะเป็นตัวนำแต่ เอาความจริงอ่ะเป็นตัวนำเอาหลักการและเหตุผลอ่ะเป็นตัวนำค่ะอย่างเช่นความรู้สึกก็คือว่าคุณเป็นชาวนาคุณมีความรู้สึกว่าการเป็นชาวนาเนี่ยดีอยู่รอดปลอดภัยแต่จริงๆแล้วคุณไม่ได้ทำบัญชีคุณไม่ได้ ดูว่าจริงๆแล้วมันเอาตัวรอดได้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องหันกลับมาดูตามหลักวิทยาศาสตร์ตามหลักความจริงว่าใช่ไหมก็คือการเรียงระบบความคิดของตัวเองใหม่ ก้าวไปให้ถูกนี่นะคะ
โอเค
หรือว่าเป็นหลักการของการ ทำเล็กไปหาใหญ่ทำจากเล็กไปหาใหญ่ทำด้วยความสิ่งที่เรารักมันถึงจะไปรอดและปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสร้างความยั่งยืนคือมันจะมีกฎของเขาอยู่ตาม step มันจะมีการสอดแทรกอยู่ในนั้น
โอ้โห อันนี้น่าสนใจมากเลยนะน่าสนใจมากโอเค อันนี้อันประเด็นที่หนึ่งผ่านไปประเด็นที่สองเดี๋ยวประเด็นที่หนึ่งนะจะไปเจาะตามทีหลังนะประเด็นที่สอง
ทีนี้ ประเด็นที่สอง ค่ะ ประเด็นที่สองปิ่มเชื่อมโยงหาใครจริงๆแล้วปิ่มยึดหลักว่าน้ำจะไหลไปหาน้ำน้ำมันจะไหลไปหาน้ำมัน ไปคุยไปหาคนที่เรามองเห็นว่าเขามีศักยภาพในพื้นที่อะค่ะ ว่าคนคนนี้ เขามีศักยภาพเพียงแต่ว่าเขายังมองไม่เห็นตัวเองว่าเขายังมีศักยภาพคือพอเรียนพลังปัญญาไปสักพักหนึ่งเนี่ยจะเข้าใจว่าหลักของการ คลิกของการแนวคิดหรือก็วิธีคิดและวิธีทำเนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นอย่างเช่นปิ่มมองว่าอย่างคุณหน่อยปิ่มไปเอาคุณหน่อยมาก็เพราะว่าคุณหน่อยเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านขายของชำในหมู่บ้าน ค่ะแต่เขาทำมา 2-3 ปีร้านขายของชำเขาไม่เคยรุ่ง เพราะว่าเขาเนี่ย วิ่งไปทำอย่างอื่นรอบนอกไปหมดเลยโดยที่ไม่โฟกัสร้านค้าอย่างเดียว แต่หลักการของพลังปัญญาเขาบอกว่าคุณต้องรักตัวเองแล้วคุณต้องรู้จักคุณค่าของตัวเองก่อนว่าคุณค่าที่แท้จริงของคุณอยู่ตรงไหนจริงๆแล้วแหล่งที่สร้างกำไรแล้วก็ทำให้ชุมชนเข้มแข็งได้มากที่สุดก็คือร้านค้าของคุณหน่อยนั่นเองแต่คุณหน่อยไม่ค่อยสนใจวิ่งไปรอบข้างซึ่งพอคุณหน่อยเข้ามาเรียนเขาก็มองตัวเองออกว่าอ๋อ ฉันวิ่งหอบแดดไปตั้งหลายรอบ จะไปเอาอันนู้นเทียนนี้ทีสุดท้ายก็ไม่ได้ดีสักอย่างแต่จริงๆแล้วคุณค่าของเขาอยู่ที่ร้านเพียงแค่เขาหยุด อย่างอื่นแล้วก็โฟกัสตัวเองที่ร้านแล้วก็ปรับ ร้านปรับพื้นที่แล้วก็ยกระดับขึ้นมาว่าเป็นที่ฝากขายของชุมชนได้ชุมชนสามารถเชื่อมโยงกับเขาได้เขาต้องค้าขายอย่างมีคุณธรรม โดยที่ไม่ขายของ มอมเมาไม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอากำไรน้อยแต่ว่าครองใจลูกค้าได้เยอะสัมพันธ์คือทุกอย่างเขาก็ต้องมาปรับให้มันเข้ากับเศรษฐกิจพอเพียง แล้ว ภายในไม่กี่เดือนนะคะหลังจากที่เขาเรียนกับเราภายในไม่กี่เดือนเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ย เติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วแล้วชาวบ้านเนี่ยรักเขามาก เนี่ยค่ะอันนี้คือจุดหนึ่ง
นี่คือตัวอย่างเลยนะ
แล้วก็อีกหลายๆคนที่ อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งโมเดลหนึ่ง
อืม
ซึ่งแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอย่างมีอีกคนหนึ่งน้องอ้นเป็นถึงผู้จัดการโรงแป้ง จบมาจากเมืองนอกทำงานเมืองนอก ค่ะ แต่พอมาเป็นผู้จัดการโรงแป้งแล้วเนี่ย น้องเขาค่อนข้างที่จะศรัทธาไร่นาฟ้าเอ็นดู แต่ว่าน้องเขายังหาจุดยืนไม่ได้ หาจุดยืนไม่ได้เพราะว่าพ่อแม่ไม่ยอมปล่อย หมายความว่าในพื้นที่ที่เขาทำเนี่ยเขาอยากทำอะไรเนี่ยพ่อแม่ไม่ให้เขาทำ เพราะว่าเขาพ่อแม่มองว่าเขาหยิบโย แล้วเขามาจากเมืองนอก แล้วคิดว่าคงไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าพ่อแม่เขาเนี่ยเชี่ยวชาญมากกว่า ก็ไม่กล้าลงทุนอะไรให้ แต่พอมาเรียนกับเราเราบอกว่าเฮ้ยทำจากเล็กไปหาใหญ่ทำจากรอบบ้านไปก่อนแล้วก็ขอจากครึ่งไร่ไปก่อนค่อยๆทำไปแล้วก็ทำให้เขาเห็นว่าจริงๆอ่ะเราใส่ใจและเรารักสิ่งที่เราอยากจะทำนี้จริงๆแล้วท่านจะเปิดโอกาสให้เราเองเราไม่จำเป็นต้องไปโลภมากเอาทั้ง20กว่าไร่ ไม่ต้องเป็นลงทุนปูมทีเดียวให้เขาเห็นไม่ใช่ผู้ใหญ่อ่ะ
อืม
คนโบราณเนี่ยเขาอยากเห็นความตั้งใจของเราก่อนแค่นั้นเอง นี้อ้นก็พยายามที่จะไปทำอย่างที่เราบอกอุ้ยรอบบ้านของเขาเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากแถมยังปลูกทุเรียนขึ้นแบบ อย่างสวยพอพ่อเขาเห็นอย่างนั้นพ่อเขาก็เลยบอกเอาลองไปทำนาซิเขาก็ไปทำนาหลังจากเลิกงานนะคะเลิกงาน 5 โมงเย็นแต่เลิกงานจริงๆของตัวเองน่ะงานอดีตของตัวเองน่ะ4 ทุ่มทุกวัน
คือตรงนี้ถามนิดนึงว่าทาง
นั่นแหละพอพ่อ
SCG ไปติดตามหรือว่าตัวปิ๋มกับท่านกล้าตายไปติดตามใครเป็นคนไปติดตาม
อันเนี้ยทาง SCG และปิ่มเองไปติดตามค่ะ
อ๋อโอ้โห
SCG เขาทำงาน เวลา SCG เขาทำงานเขาเชื่อมโยงเขาลงมานะคะอย่างเขา อย่างจะมีรายการอย่างของปิ่มโมเดลเนี่ยเขาก็จะมีการเชื่อมโยงลงมาอย่างเขาเอารายการมนุษย์ต่างวัยมาถ่ายทำ อย่างเงี้ยค่ะเขาก็เอาเจ้าหน้าที่ของ SCG เนี่ยมาคุมเลยมาดูแลเองเลย การอบรมเจ้าหน้าที่ของ SCG ก็ไม่ทิ้งนะคะเขาลงทุนเขามาเลยเขามาอยู่มากินมานอนกับเรา มาดูเลยค่ะแล้ว ก็คนในชุมชนที่มาเรียนมาอะไรเนี่ย ทุกคนต้องทำการบ้านนะคะจากการทำงานจากการอบรมไปครั้งหนึ่งเขาจะมีการบ้านไปทำกลับไปทำ กลับไปโฟกัสตัวเองใหม่แล้วก็กลับไปเปลี่ยนตัวเองใหม่ว่าจุดดีจุดด้อยจุดเด่นของตัวเองอะไรแล้วเอาจุดด้อยเนี่ยขึ้นมาพัฒนาเพื่อให้สร้างเป็นความเป็นจุดเด่นได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แต่ละคนก็จะเริ่มเข้าใจแล้วก็เริ่มไปปฏิบัติทันที เพราะว่ามันเป็นหลักสูตรที่ท่านบอกว่าประเทศของเรามันจะล่ม มันจะล่มแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีกลุ่มคนที่ต้องมีความทิฏฐิที่ถูกต้องแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยถ้าไม่มีกลุ่มคนนี้ยันไว้เนี่ยประเทศเนี่ยจะเละขนาดไหน เพราะฉะนั้นมันจะต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมามันต้องรีบเอาตัวเองให้รอดเพื่อเป็นที่พึ่งของคนอื่นให้ได้อย่างโดยด่วนที่สุดเนี่ยคือโครงการที่จะต้องพัฒนาค่ะ
โอเค โอเคปิ๋มขออีก2 นาทีสุดท้าย ปีนี้ปิ๋มจะช่วย หาเด็กเข้ากลุ่มโสดาโพธิสัตว์หรือเปล่าหรือว่างานเยอะมาก เกรงใจ
ช่วงนี้งานปิ่มค่อนข้างเยอะแล้วจริงๆแล้ว
อืม
เด็กๆอ่ะทั้งชั้นมชั้นปลายของประถมเนี่ยของโรงเรียนเอ็นดูเนี่ยทุกเย็นน่ะเขาจะมาฝึกฝนตัวเองที่ไร่นาฟ้าเอ็นดูกันอยู่แล้ว ค่ะมาเรียนรู้ท้องถิ่นมาฝึกฝนมาฟังมารับคำแนะนำมาอะไรกับเราอยู่แล้วคือเราเชื่อมโยงเราทำอยู่แล้วอะค่ะ
ถ้างั้นเดือนเนี้ยปิ๋มหาเด็กคนหนึ่งให้เรา
แล้วทีเนี้ย
มารับรางวัลดีไหมเด็กดีมีคุณมีจิตอาสา หนึ่งคนได้ไหม
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะหนึ่งคนได้
นะ
ค่ะไม่น่าจะยากอะไรค่ะ
เออ
อืม
นะคือเดี๋ยวกันที่พูดมาเนี่ยพูดไป20 นาทีแล้วเกรงใจคนอื่นเดี๋ยวพูดแต่ปิ๋มเนี่ยจะต้องถูกล็อกคอไว้โดยท่านรักจะตามไปล้วงไปซักโอ้โหที่พูดมาเมื่อกี้มีหลายประเด็นนะที่น่าสนใจมากการให้ทำการบ้าน การลงไปติดตามอะไรพวกนี้พวกเราจะต้องมาเรียนรู้จากกลุ่ม SCG นะเยี่ยมเลย
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะแล้วงานเนี้ยมันไม่ใช่การ SCG อะค่ะ มันเป็นงานสร้างชาติค่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละโอ้โห
อันนี้คืองานสร้างชาติค่ะอย่างแท้จริงค่ะ
มีรายละเอียดเยอะมากเลย เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะมาขอมาอีก20 นาทีนะ <laughs> มาเด้อมาช่วยกันหน่อย
ดีค่ะ
นะ
ค่ะวันที่6นี้มาสังเกตการณ์ก็ได้นะคะเพราะว่าวันที่6นี้ SCG ก็มาอบรมอีกรอบหนึ่งให้กับชุมชน
นะเธออาจจะต้องส่งข่าวมาให้หมู่พวกเราแล้วพวกเราจะได้เตรียมพร้อมเผื่อไปฟังไปดูไปศึกษานะเราจะได้ปรับประยุกต์ใช้ดีไหมครับ
ดีค่ะยินดีค่ะ
นะส่งข้อมูลให้พวกเราด้วยนะช่วยเป็นสื่อให้หน่อย
ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ค่ะ โอเคค่ะค่ะค่ะเจริญธรรมค่ะ
อาเจกดำเนินการต่อครับ
ครับขอบคุณครับท่านอาจารย์ขอบคุณครับ